ดาวมฤตยูย้าย ทำนายดวงชะตา 12 ราศี ดาวมฤตยูมีสัญลักษณ์แทนด้วยเลข 0 โดยมีคำกรทางโหราศาสตร์กล่าวไว้เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูที่ว่า ภัยอาเพศทายมฤตยู ดังนั้นดาวมฤตยูจึงถือเป็นดาวบาปเคราะห์ให้ผลเชิงร้ายมากกว่าดี โดยปกติดาวมฤตยูเดินทวนเข็มนาฬิกา โดยดาวมฤตยูนั้นโคจรอยู่ในแต่ละราศีใช้เวลาถึง 7 ปี รวมครบรอบ 12 ราศีใช้เวลา 84 ปี ดังนั้นดาวมฤตยูจึงใช้สำหรับการทำนายเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ดังคำกล่าวที่ว่าชั่ว 7 ทีดี 7 หน ซึ่งก็มาจากการโคจรของดาวมฤตยูที่อยู่ในแต่ละราศีใช้เวลาถึง 7 ปีนั่นเอง ดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวแห่งการบุกเบิกสิ่งใหม่ การปฏิวัติ นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งประดิษฐ์ สิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หรืออาจหมายถึงแนวคิดที่เป็นอิสระ ความสามารถในการปรับตัวรับกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงเรื่องของความรู้สึก ความคิด ความเชื่อ ผลของการที่ดาวมฤตยูย้ายในแต่ละครั้งนั้น จะส่งผลกระทบต่อชีวิตครั้งใหญ่ของคนทั้ง 12 ราศี โดยแต่ละราศีจะได้รับผลแตกต่างกันไป ในแง่มุมต่างๆ แล้วแต่ว่าภพหรือเรือนที่ดาวมฤตยูเข้าไปโคจรอยู่นั้น ว่าเป็นภพอะไร รวมถึงภพที่เกี่ยวข้อง โดยในรอบปี 2565 ถึง 2572 นี้ ดาวมฤตยูจะโคจรย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภ โดยตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในรอบแรก จากนั้นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2565 จนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ดาวมฤตยูจะย้ายกลับเข้าสู่ราศีเมษ และตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป ดาวมฤตยูจะย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม 2572 จากนั้นดาวมฤตยูจึงจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนต่อไป ทั้งนี้ดาวมฤตยูถือเป็นภพกดุมภะของดวงโลกและดวงเมืองประเทศไทย ภพกดุมภะนั้นหมายถึงเรื่องของการเงินการหารายได้ ดังนั้นอิทธิพลของดาวมฤตยูในกรอบใหญ่ที่จะมาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้คนทั่วโลก รวมถึงคนในประเทศไทยจึงคาดหมายได้ว่าต้องมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินของโลกระดับวงกว้าง ซึ่งพอจะเห็นแนวทางการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินของโลกและของประเทศไทยแล้วบ้าง นั่นคือ ผู้คนจะเริ่มใช้เงินสดน้อยลง ใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น รวมถึงมีการกล่าวถึงเงินเหรียญดิจิทัลประเภทต่างๆมากขึ้น เป็นต้น ดาวมฤตยูย้ายทำนายดวงชะตาชาวราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ดาวมฤตยูในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาอยู่ในตำแหน่งราศีเมษในเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารสัตว์เลี้ยง การเริ่มต้นของความรักครั้งใหม่สิ่งใหม่ๆ การบุกเบิกสิ่งใหม่ จึงทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีเหตุไม่คาดคิด และความวุ่นวายใจอันมาจากบุตรบริวารลูกหลานหรือคนรักแบบไม่ได้ทันตั้งตัวไว้ ตัวอย่างเช่น ลูกน้องบริวารของคนราศีธนูทำความเสียหายให้ธุรกิจ หรือธุรกิจขาดลูกน้องบริวาร เนื่องจากลูกน้องเกิดลาออกแบบกระทันหัน แล้วหาลูกน้องใหม่ไม่ได้ หรือเกิดความยุ่งยากใจในเรื่องของการเริ่มต้นของโครงการหรืองานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่คนราศีธนูต้องเข้าไปดูแลรับผิดชอบ บางคน เริ่มต้นชีวิตรักครั้งใหม่ ทำให้ต้องมีการปรับตัวทำความรู้จักกัน หรือบางครอบครัวเริ่มต้นที่จะมีบุตรหรือมีบุตรหลานเข้ามาให้คนราศีธนูได้ดูแลรับผิดชอบเป็นต้น จากนั้นเมื่อถึงวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป เมื่อดาวมฤตยูย้ายจากตำแหน่งราศีเมษเข้าสู่ตำแหน่งราศีพฤษภซึ่งเป็นตำแหน่งเรือนอริของดวงชะตาชาวลัคนาราศีธนู อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคศัตรู การเจ็บไข้ได้ป่วยและหนี้สิน ในด้านร้ายดาวมฤตยูจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเกิดขึ้นของศัตรูลับที่ไม่เปิดเผยตัว หรือคนใกล้ชิดจะกลับกลายมาเป็นศัตรู คนราศีธนูต้องระวังเรื่องของความเครียดจากภาระหนี้สิน การเจ็บป่วย การเกิดขึ้นของภาระงานหรือหนี้สินจากคนใกล้ชิดเป็นผู้ก่อขึ้น แล้วคนลัคนาราศีธนูต้องไปรับภาระแทน หรืออาจเกิดเหตุการณ์ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบตัว เพื่อนต้องกลายเป็นคู่ศัตรู คู่แข่งขันในเรื่องของการเรียนหรือการแย่งชิงตำแหน่งในหน้าที่การงาน หรืออีกแง่หนึ่งคือคนลัคนาราศีธนูอาจต้องเข้าไปอยู่ในสังคมใหม่ๆ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพแวดล้อมโดยฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวสำหรับคนลัคนาราศีธนูที่ทำอาชีพนายหน้าหรือเซลล์อาจต้องเจออุปสรรคเรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้งานที่ทำอยู่ไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีเหมือนเคย แต่จะส่งผลดีกับคนที่ทำงานด้านที่ปรึกษา งานด้านไอที การใช้นวัตกรรม งานซ่อมแซมสิ่งที่เสียหาย งานซ่อมบำรุง หรืออาชีพที่สร้างรายได้จากการแก้ไขปัญหาอุปสรรค จะสร้างผลตอบแทนที่ดีกลับมา และถูกโฉลกกับดวงชะตา คนลัคนาราศีธนูที่มีอาชีพต้องเดินทางบ่อยๆ ต้องระวังปัญหาอุปสรรคจากการเดินทาง เช่นตารางเวลาคลาดเคลื่อน อุปสรรคในเรื่องของยานพาหนะ การเดินทาง เช่นรถเสียอุบัติเหตุ ทำให้เดินทางไปถึงเป้าหมายอย่างล่าช้า และระวังเกิดอุบัติเหตุในการเดินทางเอาไว้ด้วย หรือบางคนจะเจอปัญหาในเรื่องของสุขภาพ การเกิดขึ้นของอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยของตัวเองหรือคนในครอบครัว มีการล้มป่วยแบบกระทันหัน จนมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิต ดาวมฤตยูนอกจากเข้าไปอยู่ในมุมอริของดวงชะตาคนลัคนาราศีธนูแล้ว ยังเล็งไปที่เรือนวินาศของคนราศีธนูอีกด้วย วินาศหมายถึงเรื่องลับๆ สิ่งที่อยู่เบื้องหลัง การทรยศหักหลัง จึงเป็นช่วงเวลาที่คนราศีธนูเหมาะกับการทำงานอยู่เบื้องหลัง ไม่แสดงออกหรืออย่าออกหน้า เพราะจะทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดอุปสรรคปัญหา มีคนอิจฉาริษยา รวมถึงการเกิดขึ้นของศัตรูลับๆที่ไม่ประสงค์ดีกับคนลัคนาราศีธนูอีกด้วย หรือในอีกแง่มุมหนึ่งนั้น เหตุการณ์อุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับคนลัคนาราศีธนูนั้น จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่ทันให้คนราศีธนูได้ตั้งตัวได้ โดยเฉพาะการทรยศหักหลังจากคนที่ใกล้ชิด ที่ชาวราศีธนูไว้วางใจมากที่สุด และคิดไม่ถึงว่าจะทรยศหักหลังคนลัคนาราศีธนูได้ หรืออาจเกี่ยวข้องกับการที่คนราศีธนูต้องพลัดพรากกับคนที่คนราศีธนูไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็นหรือจากตายแบบไม่ทันได้ตั้งใจหรือเตรียมตัวยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ สำหรับคำแนะนำในการเตรียมตัวรับมือดาวมฤตยูในดวงชะตาของคนลัคนาราศีธนูนั้น ในช่วง 7 ปีนับจากวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 เป็นต้นไป คนราศีธนูจะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว ทั้งการเกิดขึ้นของปัญหาอุปสรรคศัตรู การทรยศหักหลัง และเป็นสิ่งที่เข้ามาแบบทันทีทันใดกระทันหัน ซึ่งคนลัคนาราศีธนูควรจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจยอมรับการเปลี่ยนแปลง ในการทำอะไรควรที่จะทำงานอยู่เบื้องหลังไม่ออกหน้า เพื่อป้องกันการอิจฉาริษยา เป็นช่วงที่ไม่ควรที่จะไว้ใจใครง่ายๆ โดยเฉพาะคนใกล้ตัว เพราะมีโอกาสเกิดขึ้นของศัตรูลับที่ไม่เปิดเผยตัว ในช่วง 7 ปีนับจากนี้ คนลัคนาราศีธนูควรที่จะใช้ชีวิตอย่างรอบคอบ ไม่ควรมอบหมายงานหรือไว้ใจคนโดยเฉพาะเรื่องสำคัญในชีวิต เช่นการเจรจาติดต่อธุรกิจ การทำธุรกรรมทำการเงิน ต้องรอบคอบให้มากที่สุด ในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพ ขอให้ตรวจเช็คในเรื่องของสุขภาพอย่างสม่ำเสมอทั้งตัวเองและคนรอบตัวเอาไว้ด้วย โดยสรุปดาวมฤตยูเป็นดาวที่สะท้อนถึงผลกรรมที่เคยทำมา หากที่ผ่านมาคนลัคนาราศีธนูสร้างความดีตลอด 7 ปีนับจากนี้ คนลัคนาราศีธนูจะได้รับผลตอบแทนในแง่ของการหายไปของอุปสรรคศัตรู และได้รับผลประโยชน์จากงานด้านการแก้ไขปัญหา หรืองานลับๆจะกลับมาสร้างผลประโยชน์ให้ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในขณะเดียวกันหากคนลัคนาราศีธนูปล่อยตัวปล่อยใจให้ชีวิตดำเนินไปโดยไม่ได้เตรียมความพร้อม ก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนหรือถูกบังคับให้เปลี่ยนในเรื่องของการเกิดขึ้นของศัตรูลับ การเกิดขึ้นของปัญหาอุปสรรค หรืออาการเจ็บป่วยที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคนราศีธนูพลิกผัน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดังนั้นตลอดเวลา 7 ปีนี้ คนลัคนาราศีธนูควรใช้ชีวิตอยู่ด้วยความสุขุมรอบคอบ มีสติ เตรียมพร้อมสำหรับทุกปัญหา อุปสรรคศัตรู และอาการเจ็บป่วยที่อาจเกิดขึ้นได้ ในรอบระยะเวลาทั้ง 7 ปี